อ่ามาดูตอนนี้ครับลูกครูก็จะอธิบายเพิ่มเติมนะ ใครที่เรียนวิทย์แล้วมันรู้สึกว่ามันยากอย่าเพิ่งท้อนะครูแค่อธิบายว่าเออมันไปได้ลึกขนาดนี้ เด็กๆจำแค่คอนเซปต์สั้นๆที่ครูบอกว่าเออเกี่ยวข้องกับความหนาแน่นนะดีมากจะจมดี เท่าจะปิ่มดีน้อยจะลอยนะครับครูในห้องไม่กล้าสอนเยอะหรอก มันเพิ่งเด็กมหนึ่งนี่เพื่อนเราก็พื้นฐานแต่ละคน อืมมาต่อไป ตอนนี้นะครับจะพูดถึงแผนผังสรุปให้นะครับ เขาบอกว่านี่คือแผนผังที่เด็กควรจะได้ สสารนะครับ แบ่งออกเป็นอ่ามาเริ่มนะ เริ่มต้นที่สารครับ แบ่งออกเป็นสารบริสุทธิ์และสารผสมครับ อันนี้คือจำเลยนะสารบริสุทธิ์นะครับ จะมีจุดเดือด คงที่ หมายความว่า หอดจุดเดือดแล้วแม่มเฮาเพิ่มไฟแห้งเท่าใดเนี่ยมันก็ยังซ้ำเก่าอยู่ เช่นน้ำมันเดือดที่ร้อยอย่างเงี้ย ถ้ามันบริสุทธิ์อยู่ ต่อให้เพิ่มไฟเป็นหมื่นเป็นแสนองศาเซลเซียส มันก็ยังเดือดที่ร้อยเหมือนเดิม อุณหภูมิน้ำจะไม่มีทางเพิ่มขึ้นครับ อยู่ที่ร้อยเดียว แต่ทางกลับกันครับ ถ้ามันไม่บริสุทธิ์แล้ว มันโดนอะไรมามาจื๊บมาจื๊บมาผสมแล้ว มันจะทะลุร้อยครับ อุณหภูมิจะทะลุร้อยหมายความว่าปกติน้ำมันเดือดที่ร้อยใช่ไหม แต่พอใส่ร้อยใส่พันใส่หมื่นใส่แสนองศาเซลเซียสน้ำก็จะพุ่ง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  ขึ้นไปตามลำดับนะ มันจะไม่หยุดที่ร้อยนะครับ เหมือนเคยได้อะแล้วมันก็จะไม่พอ มันก็จะไปเรื่อยๆอะ แต่คนไม่เคยได้อะมันมันก็ยังร้อยเหมือนเดิม ร้อยร้อยร้อยเหมือนเดิม จุดหลอมเหลวไม่ต่างนะฮะ จุดหลอมเหลวครับก็จะมีค่าคงที่ครับ เช่นน้ำมันแข็งที่ศูนย์เงี้ย พอมันบริสุทธิ์มันก็ยังแข็งที่ศูนย์อยู่ แต่จุดหลอมเหลวอะดิ ที่มันไม่บริสุทธิ์น่ะดิ มันก็จะ ไม่ได้แข็งที่ศูนย์นี่ มันก็จะลึกลงไปอีก มันก็จะลึกลงไป หมายความว่าน้ำมันศูนย์ใช่ไหม น้ำมันอยู่ที่ศูนย์เงี้ย น้ำบริสุทธิ์อยู่ที่ศูนย์ เมื่อไม่บริสุทธิ์มันก็จะลึกลงไป เช่นเป็นลบหนึ่งองศา ลบสององศา จุดเดือดของสารไม่บริสุทธิ์เงี้ย ปกติน้ำมันเดือดที่ร้อยหนึ่ง แบบนี้ น้ำมันเดือดที่ร้อยหนึ่งแบบนี้ แต่ว่าในเมื่อมันไม่บริสุทธิ์แล้วอย่างเงี้ย ในเมื่อมันไม่บริสุทธิ์แล้วเนี่ย มันก็จะ สูงกว่าร้อยหนึ่ง มันก็จะทะลุขึ้นไป อาจเป็นหนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสองแบบนี้นะ มันก็จะ เป็นในลักษณะของการอ้าออกนะครับ เป็นในลักษณะของการอ้าออกแบบนี้ นี่คือสารที่ไม่บริสุทธิ์ ส่วนความหนาแน่นนะ ความหนาแน่นอันนี้จำไม่ดีนะ มันแทรกขึ้นมาจากที่เคยอธิบาย ความหนาแน่นหมายความว่าสารบริสุทธิ์เนี่ยจะมีความหนาแน่นคงที่ คงที่หมายความว่าอะไรชาติเอ่อประมาณว่าสิบปีที่แล้วมีการทดลองว่า ทองคำมีความหนาแน่นสิบแปดกรัม ต่อลูกบาศก์เซนติเมตร สมัยนี้ก็ยังเป็นสิบแปดกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้นจำ concept นี้ให้ดีความหนาแน่นของสารบริสุทธิ์จะมีค่าคงที่ มีลักษณะเฉพาะตัวธาตุแต่ละธาตุสารแต่ละสารจะมีความหนาแน่นไม่เหมือนกัน ซึ่งเขาระบุได้เลยว่าธาตุนี้มีความหนาแน่นเท่านี้จะเป็นธาตุอะไร สารนี้มีความหนาแน่นเท่านี้จะเป็นสารอะไร นะครับ จะมีความคงที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ต่อให้ยุคสมัยเปลี่ยนก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นครับ เพราะสารตัวนี้ มันถูกกำหนดไว้แล้วว่าต้องมีความหนาแน่นเท่านี้นะครับ ทุกอย่างมาจากการทดลอง และ keyword ของเขาก็คือเนี่ยเขาจะมีสถานะอุณหภูมิและความดันจะต้องเหมือนกันเป็นตัวกำหนดก่อน ว่าสถานะของแข็งนะอยู่ในอุณหภูมิเท่านี้และความดันเท่านี้นะ มันถึงจะมีความหนาแน่นเท่านี้นะครับ เพราะว่าความดันอุณหภูมิและ สถานะมีผลต่อความหนาแน่นทั้งหมดนะครับ อันนี้คือฝากไว้ให้คิดส่วนสารผสมจะตรงข้ามหมดเลย ความหนาแน่นก็จะไม่คงที่นะครับ อืมเขาเลยใช้ความรู้เกี่ยวข้องกับความหนาแน่นตัวนี้ครับ ไปอธิบาย ในเรื่องว่า สมัยก่อนอ่าเขาจะมีนิทานในการเล่าในเรื่องของ ถ้วยยูเรกา ดังนั้นเดี๋ยวถ้วยยูเรกาครูจะอธิบายในตอนหน้าให้ฟัง สำหรับตอนนี้ครูขอแค่สั้นๆแค่นี้แล้วจำ map ตัวนี้ให้ได้ด้วย กดหยุดคลิปแล้วจำ map ให้ได้ แล้วไปเจอกัน